พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่ตำรวจและราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิดคาร์บอมบริเวณแฟลตที่พักข้าราชการตำรวจตรงข้ามโรงเรียนนาราสิกขาลัย ตำบลบางนาค อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 โดยในวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายาองคมนตรี เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจและราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บและรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจและราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าว ณ สถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาส อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ซึ่งการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจและราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างหาที่สุดมิได้ ในช่วงบ่ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพร้อยตำรวจเอกสุทธิรักษ์พันธนิยะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวณวัดบางนาราอำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาส โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้องคมนตรีเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติร้อยตำรวจเอกสุทธิรักษ์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจอีกด้วย